กินแคลเซียมที่ได้จากโรงพยาบาลแล้วท้องผูก แก้ยังไงดี ปกติก็ถ่ายยากอยู่แล้ว ถ้าจำเป็นต้องกินต่อ จะมีวิธีแก้ไหม แคลเซียมที่ได้รับจากโรงพยาบาลส่วนมากก็จะอยู่ในรูปของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ข้อดีของแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือราคาถูก แต่ก็มีข้อเสียคือกินแล้วท้องผูก หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กินแล้วมีอาการท้องผูก ก็ลองพลิกข้างขวดดูก็ได้ครับ ว่าเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตหรือไม่สำหรับตรงจุดนี้นะครับ ผมก็จะมีวิธีแก้ไขด้วยกันอยู่ 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือแก้ด้วยอาหารนะครับ เพิ่มการรับประทานอาหารพวกไฟเบอร์กากใยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อช่วยการระบายนะครับ แบบที่ 2 ก็คือการรับประทานยาระบายร่วมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาระบายในกลุ่มเม็ดแมงลักนะครับ Milk of Magnesia หรือว่าแลคตูโลสนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยาระบายในกลุ่มไบซาโคดิลหรือว่ายาระบายกลุ่มมะขามแขกตัวนี้นะครับ แนะนำว่าให้กินเฉพาะกิจในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ต้องรับประทานนะครับ เพราะว่ายา 2 ตัวนี้จะไปกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้นะครับทำให้ลำไส้ชินนะครับ ถ้าหยุดยา 2 ตัวนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็จะกลับมาท้องผูกเหมือนเดิมครับ แบบที่ 3 นั่นแหละครับ ก็คือซื้อใหม่มันไปเลยครับ อาจจะพิจารณาในการเปลี่ยนแคลเซียมในรูปของคาร์บอเนตไปเป็นแคลเซียมซิเตตหรือว่าแคลเซียมกลูโคเนตก็ได้นะครับ แต่ตรงจุดนี้คุณก็ต้องยอมรับราคาที่สูงขึ้นได้ด้วยนะครับ หรืออีกทีหนึ่งก็คือรับประทานแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนยี่ห้อเป็นยี่ห้อที่มีแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบนะครับ เพราะหลักๆแล้วเนี่ยแคลเซียม side effect ของมันก็คือทำให้ท้องผูก แมกนีเซียมทำให้ท้องเดินนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือเอาฤทธิ์ของ side effect เนี่ยมาหักล้างกันครับ วิธีที่ผมชอบแนะนำที่สุดนั่นแหละครับ ก็คือให้กินแคลเซียมขวดเดิมที่ได้รับจากโรงพยาบาลไปนั่นแหละครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ แต่ให้ซื้อแมกนีเซียมเพิ่มอีกขวดหนึ่งครับ เท่านี้ก็จบแล้วครับ ก็คือนอกจากแก้ปัญหาในเรื่องของท้องผูกแล้วนะครับ แมกนีเซียมยังช่วยการนอนหลับ ป้องกันการเกิดปวดศีรษะไมเกรนรวมทั้งป้องกันการเกิดตะคริวได้ด้วยครับ หากว่ากินแคลเซียมและท้องผูกนะครับ สะดวกวิธีไหนก็เลือกได้เลยครับ หากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ กดหัวใจนะครับ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะ หรืออยากให้ทำคลิปไหนนะครับ พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่คุณรักนะครับกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ กดแชร์คลิปนี้ให้เขาเห็นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ